เจาะไอเดียการตลาดสุกี้จินดาหม่าล่าสายพานเจ้าแรกในไทยที่ทำให้หยิบไม้ลงหม้อไม่หยุด 1. สร้างความแตกต่างเพื่อให้ประสบการณ์ที่แปลกใหม่กับลูกค้า อย่างการเป็นหม่าล่าในรูปแบบเสียบไม้ เสิร์ฟวัตถุดิบด้วยสายพานจากประสบการณ์ของเจ้าของที่ได้มาจากประเทศจีน ความแตกต่างที่ไม่เหมือนใครตรงนี้ทำให้สุกี้จินดาเป็นที่สนใจของลูกค้า และเกิดกระแสบนโซเชียลมีเดียทำให้ลูกค้าแชร์ต่อเป็นจำนวนมาก 2. มีเมนูให้เลือกหลากหลาย พร้อมรสชาติที่ถูกปากคนไทย ยิ่งมี choice เยอะเท่าไหร่ยิ่งดึงดูดให้ลูกค้าอยากลองมากขึ้นเท่านั้น เพราะจะเกิดความรู้สึกว่าอันนี้ก็น่าทาน อันนั้นก็น่าลองเต็มไปหมด บางอย่างเป็นวัตถุดิบที่นำเข้าจากจีนด้วยทำให้คนหยิบมาลงหม้อโดยไม่รู้ตัว แถมยังมีน้ำซุปที่ปรับรสชาติให้ถูกปากคนไทยอีก ถ้าอยากกิน 2 รสชาติก็จัดได้เลยในหม้อเดียว 3. ศาสตร์ของตัวเลข เริ่มต้นเพียง สะกดจิตลูกค้าด้วยการตั้งราคาเริ่มต้นที่ไม้ละ 5 บาททำให้ลูกค้าหยิบไม้ลงหม้อไม่หยุดเลยเพราะรู้สึกว่าไม่ได้แพง แต่มารู้ตัวอีกทีก็หยิบไปเยอะมากๆแล้วค่ะ นี่เองเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้สุกี้จินดาประสบความสำเร็จภายในไม่กี่ปี จากการเปลี่ยนรูปแบบจากบุฟเฟ่ต่อหัว มาเป็นหม่าล่าเสียบไม้ที่หยิบได้ตามใจชอบทำให้สร้างยอดขายได้อย่างมหาศาล รสชาติดีวัตถุดิบดี ราคาเริ่มต้นเข้าถึงได้ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมลูกค้าถึงแน่นตลอดทั้งวัน 4. ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าช่วยแก้ pain point เช่น การมีหม้อส่วนตัวมาคนเดียวก็ทานได้ กินแค่ไหนจ่ายแค่นั้นหมดปัญหาหารเงินกับเพื่อนไม่ลงตัว location ดีเดินทางสะดวกมาทานได้บ่อยๆ จอดรถฟรีสำหรับลูกค้าที่ขับรถมา และหิวตอนไหนก็ได้กินเพราะเปิดแทบจะตลอดเวลาเลย และสุดท้ายการเป็นเจ้าแรกในตลาดทำให้ครองส่วนแบ่งการตลาดได้อย่างรวดเร็ว แม้ว่าจะมีคู่แข่งเข้ามาเยอะมาก แต่ก็ไม่มีใครสามารถเอาชนะความเป็นที่หนึ่งจากการเป็นเจ้าแรกในตลาดได้ค่ะ ถอดบทเรียนมาให้ฟังแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนำเคล็ดลับดีๆไปปรับใช้กับแบรนด์ของตัวเองกันนะคะ รอบหน้าถ้าใครอยากให้ถอดบทเรียนการตลาดของแบรนด์ไหนอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยค่ะ และถ้าชอบคลิปนี้1 save เท่ากับ 1กำลังใจฝากกด save ไว้เผื่อดูซ้ำด้วยนะ